ลิง monkey ไปไหนหมดแล้วนี่ไงกินถั่ว เออกินถั่วกินถั่วกินถั่ว หมดอย่างกล้วยเรา เนี่ยเหลือตรงนี้
ไม่เนี่ย
อ่ะบอสให้ให้ลิงเร็วมาเกาะยัง
ไป
ไปไหนละเนี่ยนั่งอยู่ล่างเลย ยายให้ ให้มันทีละเม็ดลูกนู่นน่ะดู
ลูก
ลูกเล็กดูนะ กินถั่ว บอสกลัวเหรอลูก <laughs> เอาให้ลิงกินลูกให้ monkey เนี่ยนะ monkey ตัวเล็กฮะ
แอบแอบ
ดูที่ monkey เอ้ย เอ้ย เกาะแม่เป็นตังเมเลย เนี่ยเนี่ยลิงเนี่ยเป็นอะไรข้างล่างนะกินมะกอกหรือกินอะไรนะ
กินกล้วยกล้วยยายให้เมื่อกี้ลูกหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งนะมาแล้วนะ มาแล้วแล้ววัดเอากล้วยให้ลิงแล้ว เอายาย
มานี่มามา อันนี้
มาอ้าวอ้าว
มันดุมันดุ
ดูด้วย
มีท้องนะ
ดูด้วย
<laughs> ลิงดุลิงอ้าปาก
คิดว่าเฟี้ยงเขา
<laughs> ลิงดุ เอาอันนี้กล้าลงมาเลยเหรอ
เออเป็นตะกร้าเลยอันนี้เอาอัน้นี้เอาอะไรมาลักษณะเอา
โอ ไม่กลัวเหรอ
มะม่วงมาจากสวน
ไม่ใช่มะม่วงลูกอะไรลูกลูกไข่
ไม่กลัวลิงเลย
ไม่
ไม่กลัว
ไข่แก้บนมั่ง
ก็ แล้ว
เออ
ไม่กลัวลิงเลยบิ๊กบอสบิ๊กบอสกลัวลิงเปล่า
โลโก้ ไหม เออ
โอ้ยเบียดกันแล้ว บิ๊กบอสกลัวลิงหรือเปล่าลูกหมดอย่างยาย
นี่อ่ะ
ให้เอาไว้ให้
เก็บไว้ให้บอสกิน <laughs> ลิงบอส monkey monkey กินกล้วย
ก็ดูดิเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยไม่ยอมลุกขึ้นมาเลยเนี่ยเนี่ยทับแม่เนี่ย ขึ้นมา ลุกขึ้นมา ดูดิ ลุกขึ้นมา
ไปแอบอยู่
<laughs> แอบมองแม่
กลัว
อยากดูก็อยากดู
ดูนะลิงข้างบนดูนะ ลิงข้างบนนู่นนะเห็นไหม monkey monkey ลิงเต็มเลยบ้าดูดิเนี่ยเขาถ่ายรูปคู่กับลิงกันน่ะ monkey เห็นไหมโอ้ย monkey ทำอะไรเนี่ย
พี่ดู
ดูจิ monkey ทำอะไรกัน monkey monkey โอ้ monkey ขึ้นบนรถเต็มเลยนั่นนะข้างบนเห็นไหม
จอดให้มันให้ลิงขึ้นรถเรามั้งที่เราจะได้ดู
ไม่ขึ้นไม่มีที่จอด
อืม จอดซ้ายจอดซ้ายจอดได้ไหม
อืม
ไม่ได้
ให้ลิงขึ้นรถให้ลิงขึ้นรถไง
ทำไมอ่ะ
โอ้ยนี่ไอ้ย่น
ให้ลิงขึ้นรถให้ลิงขึ้นรถมานี่มา ลิงขึ้นรถบอสดูเร็วบอสดูลิงขึ้นรถเร็ว
มันจะขึ้นทำไมอ่ะไม่ขึ้นหรอก
เอากล้วยล่อ
กล้วยล่อกล้วยล่อให้บอสดูลิงไง
นู่นน่ะข้างบนต้นไม้น่ะบอส ลิงอยู่บนต้นไม้นู่นน่ะ
มานี่มานี่มานี่กินแล้วมา มานี่เร็วเฮ้
เย
ดูดูลิงไอ้นี่ออกไป
ว
มานี่เร็ว
พี่โยเยว
เออมากินกล้วยเร็ว
นี่เร็วนี่เยอะแยะเร็วมา
มา
มากินกล้วยมา
มานี่มา มา
นี่มา
มากินกล้วยบอสนะ